แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาอัปเดตข่าวดี มีเงินโอนเข้าบัญชีอีกแล้วนะคะ สำหรับ สาม กลุ่มนี้ ผู้สูงอายุเด็กแรกเกิดผู้พิการนะคะ ซึ่งรับสูงสุด หนึ่งพัน บาท และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ มาแล้วนะคะสำหรับการโอนเงินประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มเปราะบางจ่ายพร้อมกัน สิบ มีนาคมนี้ ไปเริ่มกันที่กลุ่มแรกนะคะ เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจ่ายปกติ หกร้อย บาทต่อเดือนนะคะ เด็กที่เกิดเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จะได้รับเงินเดือนสุดท้ายก็คือกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเดือนนี้จะไม่ได้รับอีกนะคะ เด็กที่เกิดเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ จะได้รับเงินเดือนเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้าย ไปต่อที่กลุ่มที่สอง เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป โดยจ่ายเป็นขั้นบันได หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทนะคะ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีรับ หกร้อย บาทต่อเดือน อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี รับ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี รับ แปดร้อย บาทต่อเดือน อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน กลุ่มสุดท้ายเบี้ยความพิการ ซึ่งมีอยู่ สอง กลุ่มแยกย่อยนะคะ กลุ่มแรกอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน กลุ่มที่สอง อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ รับ แปดร้อย บาทต่อเดือน และสำหรับกลุ่มเบี้ยความพิการนะคะ ถ้าใครมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน ก็จะได้รับต่อที่สองอีก สองร้อย บาทสำหรับผู้พิการและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะคะ อัปเดตเงินอุดหนุนเด็กเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยความพิการประจำเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะโอนเข้าพร้อมกันนะคะ ในวันที่ สิบ มีนาคมนี้